สังคมผู้สูงอายุอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด คุณรู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำว่าผู้สูงอายุนั้นนะครับถูกจำกัดความโดยองค์การสหประชาชาติเอาไว้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศใดๆก็ตามถ้ามีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการแบ่งประเภทของสังคมผู้สูงอายุออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ประเภทที่ 1 ถ้าสังคมหรือประเทศใดก็ตามที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 10% ของประชากรทั้งประเทศ หรือมีประชากรที่อายุตั้งแต่ 65 ปี มากกว่า 7% ของประชากรทั้งประเทศ แสดงว่าประเทศนั้นอยู่ในระดับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยเลยพ้น stage นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนประเทศใดก็ตาม หรือสังคมใดก็ตาม ถ้ามีประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% ของประชากรทั้งประเทศ แล้วก็มีประชากรที่มีอายุ 65 ปีมากกว่า 14% ของประชากรทั้งประเทศ อันนี้แสดงว่าเข้าสู่ระดับสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งประเทศไทยกำลังเข้าสู่ stage นี้นั่นเอง และ 3 ประเทศใดก็ตาม หรือสังคมใดก็ตามที่มีประชากรผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% ของประชากรทั้งประเทศ แสดงว่าประเทศนั้นได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่ครับ